ตอนหยาน critical 90%และเอลสูรองเท้า6ข้างกับต้นไม้มูลา damage เน้นๆทั้งต้นไม้ทั้งหยานบอกเลยยังไงก็มันมีคนโยนครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูในเกม ผมจะมาแจกเซตไอเทมหยานคริ 90%นะครับ เดี๋ยวมาฟังนี่ก่อน คลิปนี้ผมสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปกดใน rank นะครับ และส่วนใครที่อยากรับชมคลิปเต็มก็สามารถกดไปที่ YT หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับ ในเซตผมตอนนี้มีของ cri เพียงแค่ 3 อย่าง เพราะฉะนั้นอัตรา critical ผมจะมีเพียงแค่ 65%แต่ถ้าใครที่อยากได้ critical แรงๆ ตบแบบมันๆ ก็เปลี่ยนของตามนี้ได้เลยนะครับ จะได้ทั้งหมด 90%ผมไปใช้เป็นพลังแฝง Devil นะครับ เพื่อลด cooldown ส่วนค่า stack rune ก็จะได้ตามนี้แหละครับ พลังโจมตีบวก 25 อัตรา critical บวก 10.6 เจาะเกราะ 64 ความเสียหาย critical บวก 21.6 ความเร็วเคลื่อนที่บวก 10%ส่วน rune ผมก็จะใช้เป็น Rampage 6 เม็ด Rage 4 เม็ด Assassinate 10 เม็ด Dragon Claw 10 เม็ด ผมจะเล่นเป็นตำแหน่ง jungle หรือหยานป่านั่นเอง เดี๋ยวไปรับชมกันในเกม แล้ววันนี้เรามากับหยาน skin ทันจิโร่นั่นเอง ผมจะเล่นเป็นหยานป่านะครับ คือในความคิดผมหยานป่าเป็นตัวละครที่เกิดไวนะ คือถ้าเป็นหยาน off ก็ต้องใช้เวลาฟาร์มเงินนานใช่ไหมแต่หยานป่ามันหา object หาเงินเองได้ตลอดเลย แถมหยานป่าก็จะเล่นได้ก่อนหยาน off ด้วยนะ โอ้โห แล้วกดเจอหยานกับอาญานะ วิกฤตแน่ แต่วิกฤตกับหยานอาญาก็คือต้นไม้ spell อะไรของเขาเนี่ย ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะเริ่มฟาร์มจากฝั่งมังกรก่อนนะ เพื่อไปรับ orb เลนบน ต้นเกมหยานก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ หยานเป็นตัว late game ไม่ต้องรีบเนาะ จะมีคนบ้าที่ไหนเอาหยานคี90%มาเล่นใน 5v5 เนี่ย แต่ว่าคนดูก็ฟังคนบ้าพูดอยู่เลยนะ เราก็เจอ FC อีกแล้วนะ โอ้โห แล้วตอนนี้เราโยนด้วยไง ออกมาช่วยฟาร์มแล้วลูก แล้วเราก็รอ buff เกิดชิวๆครับ FC ในตาที่โยนจริงมากจริง แล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ เพราะเรามีพ่อคอยดู buff ให้อยู่ ตัวจริงบอกครับ ตัวปลอมหมดครับบอกเลย เฮ้ยวัยรุ่นสูบอะไรวัยรุ่น เราก็ฟาร์มหาถ่านขายถ่านไปเรื่อยนะครับ เราต้องการเงินเนาะ ชิวๆเลย เฮ้ยทูเลนเฮ้ยทูเลนใช้กระตุกอะไร เฮ้ยวัยรุ่น ตีไปเรื่อยฟาร์มไปเรื่อยเนาะ ป่าทุกคนก็คงรู้ใช่ไหมครับว่า creep กลางมันสำคัญขนาดไหนอะแต่ขอขโมยปูได้ไหม แล้วก็ดักพุ่มรอ creep กลางเนาะ อันแน่อยากได้ creep กลางเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ขอนะครับ creep กลาง เอ้ยผมว่าเข้าแดงต่อได้นะ ต้นไม้โซนนั้นอะ ดีครับพี่หยาน เอ้ยครูพี่หยานก็ไม่สู้เดินตรงๆเลยดีกว่า มันมีต้นไม้คอยตีให้แล้วอ่ะยังไงก็ชิวเนาะ เรียบร้อยผลิตได้เฮ้ยลิกเตอร์โดน first blood ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอป่าเพิ่มแล้วกันเคลียร์ creep ให้สะอาดเลย เฮ้ยเดี๋ยวของเอลซูแปลกนะ ขอขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีมากันอาญาก่อนนะครับ คือมันเอาฟ้าไปอ่ะไม่มี mana เล่นละถวยละเราไม่น่าเผื่อตีเลย ไปดีกว่าครับ พี่ทูเลมขอฮิวนะครับต้องการ mana มากเลยตอนนี้ คลิปกลางได้ไหมอยากได้คลิปกลางอ่ะ ขอคลิปกลางนะครับ ยังเหลือก่อนเวลามังกรเกิดอีก10 กว่าวินะผมขอคลิปสักตัวแล้วกัน นี่แหละจะกบตัวไม่น้อยปุ๊บนี่ขอฟาดทีนึงเมื่อกี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เอ้ยผมว่าผมต้องรีบไปมังกรละไม่งั้นโดนแย่งแน่โอ้โหเอลสูรองเท้าสี่ข้างอะไรครับเนี่ยแล้วผมลืมบอกนะครับผมมากับเม็ดส้มสองคนครับเอลสูเม็ดส้มกับต้นไม้เม็ดส้มนะสองคนนี้เข้ามาโยนชัวร์ใครที่ได้ carry จริงๆก็ต้องเอลสูคนนี้เลยนะรีบตีมังกรดีกว่าโดนแย่ง เอาอย่างเขาเอา dark เหรอคิดว่ามังกรนั่นน่ะ ผมคิดว่ามังกรตอนตัวแรกมันคุ้มกว่า dark เยอะนะมังกรเนี่ยได้เงินด้วยตีแรงด้วย อันแน่ฟ้าว่างอย่างนี้เสร็จครับ เอาอย่างตายเฉยเลยเขามี fight เล่นบนกันนะระหว่างเขา fight กันแล้วก็มาฟาร์มนะครับอย่างตัว late game ก็พยายามหาเงินไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบเนาะแล้วเราก็ได้ blue เข้ามาแบบชิวๆเฮ้ยผมว่าผมต้องรีบไปเติมบนแล้วเฮ้ยเขาจะมีเรื่องกัน มาแล้วครับรอพระเอกก่อนพระเอกมาแล้วเฮ้ยทันจิโร่คามาโดะ เปิดปานพี่แรดครับรอมก่อน พี่ผมขอแป๊บนึงด้วยพี่ขอทีนึงขอทีนึง พนิดพนิดพนิด เฮ้ยผมว่าผมโดนสวนไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหอาย่ามตีไม่เข้าอ่ะเอ้ยกอดเด้งอีกเรียบร้อยเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นช็อตโยนช็อตหนึ่งเลยนะก็เงียบๆไปนะครับไม่มีใครเห็นเนาะ <laughs> ฟาร์มต่อยาวครับอย่างคิดแบบเราก็ต้องใช้ของนิดนึงแล้วแบบโอ้โหเราต้องกดเราจะตีแรงได้ก็ต้องพึ่งของนิดนึงบารมีเงิน late game แล้วก็มาเอาฟ้าเอาลด cooldown กับ mana เนาะ ก็ถ้าเล่นป่าก็ควรเอา buff บ่อยๆนะอย่าให้ป่ามันโล่งเอาทีนู้นมันจะมาแย่งเอาได้เนาะ สวัสดีครับพี่ทาร่าไปไหนครับ เรามากันสี่คนนะทาร่าตัวเดียวเอาลงไหมเนี่ย มันวิ่งเอ้ยเอ้ยอาญาอาญาอาญาเอ้ยเอ้ยเอ้ยหยาดมา เอ้ยโอ้โหผมเช็คอนาคตผิดพลาดไปไม่ดีกว่าครับผมรู้สึกเมื่อกี้หน้าแตก เฮ้ยแรดเหรอ ผมได้แรดไหมเนี่ยเฮ้ยแรดมีฟ้าผมอยากได้ฟ้า นี่ผมซิกแซกครับซิกแซกเอ้ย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 โดนสวนไหมเนี่ยเอ้ยผมว่าผมตายแน่เลย มันจะมีรอบสองเหรอ ไม่หรอกมั้งเอ้ยเอ้ยตัวดิจิตอลโอ้โหเรียบร้อยผมโดนแรด solo queue เมื่อกี้ผมขอไม่นับได้ไหมครับทุกคนผมก็จะซิกแซกหลบ skill แรดไงแต่คือผมหลบไม่ได้สัก skill เลยอะผมโดนสวนตายแล้วเราก็กลับมาฟาร์มต่อแบบชิวๆเลยนะครับฟาร์มไปเรื่อยเนาะเอา red เอา blue ไปเรื่อยไม่ต้องรีบหรอกเนาะอย่างเนี่ยตัว late game เอลสูผมบอกเป็นเพื่อนเปล่านี่ไงอาญาทั้งหกข้างกับเอลสูทั้งหกข้างมาวิ่งแข่งกันว่าใครจะชนะส่วนผมขออนุญาตเป็นหยานคีต่อนะครับ คลิปกลางเราจะพลาดได้ไงเนี่ย นี่ครับทุกคนเห็นครับใต้เท้าและมันมี blue เป็น blue ของผม แล้วเราก็กลับไปฟาร์มชิวๆนะครับผมเพิ่งเวล7เองอยากจะเล่นได้แบบดึงประสิทธิภาพให้สูงที่สุดก็เวล12นะ เวล12ผมส่วนใหญ่จะประมาณ 7-8 นาทีนะครับถ้าเป็นหยานป่าถ้าเกมตามก็ประมาณ9นาทีเนาะอย่างมาก เฮ้ยเหมือนขโมยจะมี fight กันนะครับไม่รอหยานเลยเหรอขอคลิปกลางก่อนละกันเงินต้องมาก่อนนะตอนนี้ มาแล้วมาแล้วมันมากันแล้ว เราไม่อยากสู้เลยอ่ะมันเลือดเต็มกันทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่หยานใกล้ตายนะ แต่ผมว่า damage ผมไม่พอผมกลับมาตีมังกรได้ไหมน่ะ คือ ผมเสี่ยงตีมังกรเหรอแต่ผมว่าไม่น่ามีใครมานะเลือดมัน low มากเลยอะผมว่าผมได้มังกรนะ ได้ปะได้ปะได้ปะสวยไปแล้วครับไม่อยู่แล้วไม่เล่นด้วยหรอกเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมโชว์ฮาไปรอบหนึ่งไง skill ผิดฝั่งไม่เป็นไรครับแล้วก็ฟาร์มต่อเนาะ ulti มีอยู่แต่เมื่อกี้ เอลสูได้เหรอ เอลสูลัด creep เอ้ยกลาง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 เฮ้ยขอ creep กลางนะครับ นี่เราได้ creep กลางแล้วกลับไปฟาร์มกันดีกว่านะครับไม่ต้องรีบเนาะหยาน creep มันต้องใช้ของอะบวกกับดวงนิดนึงด้วย แต่คี90%ก็ถ้าไม่ติดก็ไม่รู้จะพูดไงนะ เฮ้ยแล้วมันไม่ตายขอทีนึงเรียบร้อยมาฟาร์มต่อกันได้ยาวๆนะครับเวล9ละ3เวลครับชิวๆ เกมนี้ก็ผ่านประมาณ6นาทีนะครับ ก็เรื่อยๆครับผม ฟาร์มเนาะเลสเรายังอยู่เลยเนี่ยเราฟาร์มล่างต่อเอ้ยแต่ขอ creep กลางก่อนละกัน creep กลางต้องมาก่อนเอ้ยแล้วต้นไม้ไถ เฮ้ยได้ปะได้ปะ ไม่น่าตายนะทาร่าเนี่ยมันยังไม่ตีเลยมั้ง เราไม่มีตัดเลือดอะฆ่าไม่ได้อะ กลับฟาร์มต่อดีสุดครับไม่มี damage ไปสู้กับมัน ฟาร์มครับผมเราขายถ่านทำไร่ทำนาฟาร์มไปเรื่อยหาเงินครับผมตอนนี้ จนมากเลยเนี่ย เร็วๆครับเร็วๆรีบหาเงินแล้วเฮ้ยป้อมแตกเหรอเฮ้ยเลนล่างมีไฟอย่างนี้มาครับเปิดปานมาแล้วขอญาตสวนจังหวะนี้ผมจะสวน ล้ำล้ำล้ำวิดวิดเอ้ยเร็วสู่ล้าได้อย่างงี้นะอาย่ามขอได้ไหมขอคิวหน่อยได้ไหม เฮ้ยโอ้โหไม่ได้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยแล้วก็ ไม่ได้คิวเลย เราก็ต้องกลับมาฟาร์มต่อนะครับอีกแค่2เวลก็12แล้วเดี๋ยวเราจะได้โชว์แล้วนะครับทุกคน ฟาร์มไปนะตอนนี้หยานมัน015หรอคือหยานก็ยังไม่ได้คิวเหมือนกันนั่นแหละแต่มัน assist ไป5ตัวแล้ว เฮ้ยกลางกลางกลางเรามากลางกันดีกว่านะครับFC เขาเพิ่ง FC เลยตอนนี้เนี่ย มาครับฟาร์มครับเอา blue เอา blue เดี๋ยวผมจะได้ดาบเคลียร์นะทุกคน อันแน่หยานจะมาทำอะไรลิกเตอร์ผมจังหวะนี้ผมจะสวนนะผมไม่มีตีผมสู้ไงตีตีตีเรียบร้อย แล้วก็เรื่อยๆนะครับอีกเวลเดียวก็จะ12แล้วเราได้ blue กับแดงมาแล้วนะตอนนี้ เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้รอดปะต้นไม้ เนี่ยคือเขาเห็นหยานแล้วเขาก็วิ่งกันหมดเลยอ่ะผมจะสวนยังไงเนี่ยเฮ้ย creep กลางมาเฮ้ยขอเงินหน่อยครับขอเงินหน่อยจะ12แล้วอ่ะ อาย่าอาย่าอาย่ากับเลสนี่มันหลายรอบมานะตั้งแต่ต้นเกมและ late game เจอกันนะ ทาร่าทาร่าก็น่ารำคาญมากไม่มีตัดเลือดอะสู้มันยังไม่ได้นะ damage แล้วก็ไม่พอปิดเนี่ย นี่เอ้ยอาย่าอาย่าเอ้ยทาร่าทาร่าผิดตัวผิดตัว ทาร่ามันขึ้นมานะทาร่ามันจะ1-1กับเราจริงเหรอ ขอ12กันได้ไหมอ่ะเอ้ยก็มีอาย่าด้วยเอ้ยจังหวะนี้เราจะสวน11ก็สู้ตอนนี้เฮ้ย12ได้ไหม นิดนึงอ่ะ level up มาหน่อยเดี๋ยวปะ แต่ผมว่าเราสู้ได้ฮะ ได้ปะได้ปะได้ปะ ได้ปะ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  เอลสูยิงสวยครับนี่ต่อได้นะต่อได้นะอาย่าอาย่าเรียบร้อย double kill 12พอดีมันมาแล้วครับภัยพิบัติระดับหยานด้วย12ระวังตัวกันไว้นะครับทีมนู้นเขาทำหมุนต้นเกมไว้เยอะเฮ้ยเอลสู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอลสูทำไรเอลสู เฮ้ยมีคนโยนนะเมื่อกี้มีเอลสูแข่งใส่หน้าผม แปลกๆนะเมื่อกี้แผงใส่หน้าผมแผงเลยเหรอแปลกๆคิดมากคิดมาก เอ้าทีนู้นตายหมดเลยเหรอ เอามันโดนอะไรอ่ะต้นไม้อ่ะต้นไม้ shutdown แรดนะครับเอา dark เอลสูช่วยฮ่าฮ่าฮ่า นี่เมื่อกี้เอลสู flick หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าผมตาฝาดเองเลยมั้ง ตี dark ตี dark ต่อคิดมากคิดมาก อ้าวแดงโล่งอย่างนี้ผมขอแดงนะครับไม่ยอมเอาแดงเองนะ ตีครับตีเลยตีเลยเออแบตจะหมดแบตจะหมดเมื่อกี้ไม่เห็นนะเออแต่เมื่อกี้ผมเห็นกระสุนเอลสูปะ ตาฝาดยังไงเอลสูคนนี้หลายรอบมานะแปลกๆนะ ลิกเตอร์หลุดพุ่มนะเมื่อกี้อ่ะ อันแน่ creep กลางคือเราเล่นป่านี่คือผมเล่นป่าผมชอบไปหา creep กลางไปอะไรไม่รู้มันเหมือนมีแรงดึงดูดหรืออะไรก็ไม่รู้ทำให้ผมแบบไปเจอ creep กลางทุกรอบเลย มาของเคลียร์ได้ชิ้นหนึ่งนะครับชิ้นสองกำลังจะมากลับมาบูต่อเนาะเราต้องใช้ลด cooldown ด้วย ผมว่าน่าจะปล่อยบนนะโอเค มาครับมาครับเกิดไปแล้วหยานโชว์จังวันนี้ผมเปิดปาน แรดทำต้นเกมอะไรไว้เยอะครับติดคือติดคือติดคือ มาครับทาร่าเอาไหมอ่ะต่อเบ้า ทาร่าโอ้โหทาร่าเขาไม่เล่นอ่ะอะไรอ่ะคนไทย ใครที่มีเสียงตึบตึบตึบอะไรก็มีช่างมาทำงานแถวบ้านผมนะครับก็ขอโทษในเสียงรบกวนด้วยเนาะ แน่ buff ฟ้าขึ้นอย่างนี้นี่แล้วผมโอ้โหผมเก็บ ulti นานมากเนี่ยเก็บ stack ulti เนี่ย ไปครับวิกเตอร์เอากลางไหมเอากลางเอากลางเอากลาง ได้ปะได้ปะผมว่าได้นะไม่มีใครมากันหรอก ทาร่าอ๋อทาร่าเล่นได้นะจะสู้หรอ ทาร่าเดินอย่างนี้ตายนะวิกเตอร์งัดได้ปะ โหงัดไม่ถึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาบนต่อดีกว่า creep เข้าพอดีอย่างนี้ ตีเฮ้ย creep หมด creep หมดรีบตีรีบตี ตีเลือดไปเยอะเลย ชิวๆครับเรื่อยๆเราตัว late game เนี่ย late game ยังไงก็ชิวรอธนูคีดีกว่าหยานธนูคีตีไว ให้ดูผมตีดิเดี๋ยวผมไปตี creep ให้ดูนะผมตี creep ไวมากตอนเนี้ย เดี๋ยวดูดูดู เห็นปะดูดิโหผมตีอย่างไวผมตีไว carry เอ้ยมันไม่ตายไม่ตายไม่เป็นไรครับเราตีไวแล้วดูดิ creep 1,600ปาดเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยเอลสุเอลสุ อย่านะ แปลกๆหรือเปล่า ไม่หรอกมั้งผมว่าคิดมากเองแหละ ฟาร์มไปเลยครับผม เข้าแดงเนาะ เอ้ยเอ้ยเขามี fight กันเหรอ ก็ผมเอามังกรต่อดีกว่า ฮ่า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 เฮ้ยเอลสู flick เหรอ ผมว่าช่วงนี้ผมนอนน้อยแหละทุกคนดูผมตีมังกรดิดูดิซอยไว้ carry เนี่ย มาครับเอ้ยแลนนะเมื่อกี้เห็นแลนนะพุ่งข้างหน้าปะเอ้ยเอ้ยมีคนซูมเบ้า มาครับอ้าวอาญาอาญาครับคนไทยเล่นไหมเรามีของกับ buff มังกรแล้วเขาไม่น่าเล่นกับเรานะเราก็เก่าฟาร์มต่อเลยครับผมทำ wave ฟาร์มไปเรื่อยเนาะ เดี๋ยวเราบีบ fight ให้เขาเล่นได้นะเฮ้ยทาร่าทาร่ามาครับเปิดปานแล้วทาร่า จะหนีหยานได้ไหมหยานมันเลยเรื่อยๆนะ เฮ้ยเอลสูยิงโดนก็โอเคนะ slow ได้ ทาร่าเรียบร้อยตีเกือบ2 วันเอ้ยโอ้โหเยอะมากโอ้โหโดนใบอ่ะผมว่าเมื่อกี้ต้องเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดหรือข้อผิดพลาดเล็กน้อยแน่มาครับเอาใหม่ผมเปิดปานมาแล้วหยานหยานเอาไงหยานเอ้ยมีแรดอ่ะเอ้ยโหมตีหยานไม่เข้าอ่ะเอ้ยสวยโอ้โหโดนแรดอาญาเอ็กคิวอ่ะคนไทยผมว่าเล่าไปแล้วที่ผมเข้าไปผมไม่มีเอลสุคู่ใจนี่เองไปครับเอลสุเมโซมาของผมโชว์ไป ulti ไปแล้วหยานถึกมากเลยผมสู้ตรงตายแน่ๆเลย ดูมันฟาดดูมันฟาดดูเรียบร้อยรอบ3ครับผมว่าต้องมีหยานตายรอบ4อ่ะไปครับเปิดปานมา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 เฮ้ยต่อได้นะทาร่าเรียบร้อยโอ้โหหยานอาญาน่ากลัวมากเลยเนี่ย เจนครับพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมขอฉีกตัวมาก่อนนะเดี๋ยวตายแน่เลยถ้าไฟต่อเนี่ยมีติดคือรอบนึงด้วย มาเคลียร์คีกันหน่อย พี่จังหวะนี้ผมจะสวนมันน่าจะ skill หมดเลยนะผมว่า มาหยานขี้หยานขี้เอ้ย ตัวนี้ผมขอได้ไหมเตี้ยขาสั้นเนี่ยผมขอได้ไหมขอสักทีนึงตูบเรียบร้อยเอสหมดทีมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปครับคนไทยตีป้อมตีป้อมคนไทยนิดนึงนิดนึงนิดนึง เรียบร้อย ก็เป็นอีกครั้งนะเพื่อเกือบตุยไปไม่ได้เดี๋ยวมันซ้ำช่องเดี๋ยวก็ victory นะครับ แต่เราก็ได้เหรียญทองนะครับ แต่เราไม่ได้ MVP เหรอโอ้โหทูเลนแย่งซีนก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นไงบ้างครับชอบคลิปแนวนี้หรือเปล่าถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยกันนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับ